สวัสดีครับ โอ้โห มากันเยอะจริงๆเลย สวัสดีนะครับผม ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่งานมหกรรมคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่ารวมศิลปินจากเกาหลีนะฮะมากค่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับผมกับงาน KBS K-POP World Music Festival 2013 in Thailand นั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะ แขกผู้มีเกียรตินะครับพี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงนะฮะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆบรรดาแฟนคลับมากันเยอะมากขอเสียงหน่อยสิครับ โอ้โห เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะทุกคนนะครับจะได้เห็นงานแถลงข่าวนะฮะของมหกรรมคอนเสิร์ต KBS K-POP World Music Festival 2013 in Thailand กันนั่นเองนะครับผม และเชื่อเลยนะครับว่าวันนี้ทุกคนจะได้อมยิ้มไปด้วยกันเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเนื่องจากว่าวันนี้ทุกคนมากันพร้อมแล้วนะครับ ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผม คุณสุคนธานามเกาะนะฮะ CEO บริษัท JMC Entertainment นะครับ And right now may I invite Mr. Oh Se-young Global Korean Wave Center Managing Director นะครับผมขึ้นมาบนเวทีสัมภาษณ์ร่วมพูดคุยกันสักนิดหนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีครับ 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 เอาละครับผม แล้วก็นะฮะเริ่มต้นนะฮะในเมื่อวันนี้ต้องบอกเลยว่าสักขีพยานมากันเยอะมาก ขอถามคุณซีก่อนเลยนะครับว่าศิลปินตอนนี้ที่คอนเฟิร์มนะฮะว่าจะโชว์ที่เวทีแห่งนี้เนี่ยมีกี่วงกี่ชีวิตบ้างครับ
คิดว่าหลาย ๆ คนคงจะได้เห็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กกันแล้วนะคะ มีทั้งหมด 80 คนด้วยกันค่ะ 80 คน 15 วง แล้วก็จาก 10 สังกัดค่ายเพลงนะคะ ส่วนวงอะไรบ้างเนี่ย คือจะไล่ก็คงจะยาว เดี๋ยวจะมี VTR ให้ชม ชม VTR กันดีกว่านะคะ
เอาละครับ ถ้างั้นเราไปชม VTR พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม
K-pop World Music Festival 2013 in Thailand. Talk of the town now about this is the first time for K-pop concert in Thailand with the most records from Korea. On August 17, 2013 at Rajamangala National Stadium. Don't miss with Taeyong and Wooyoung, BTS, EXO, Sistar, BTS, miss A, BtoB, RM, 4A, 9 Senses, 110.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะครับ ขอเชิญที่กลางเวทีกันต่อดีกว่านะครับผม เมื่อกี้นี้นะฮะได้เห็นกันไปแล้วนะฮะนั่นคือศิลปินที่ confirm ว่าจะขึ้นเวทีนี้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมานะฮะสัมภาษณ์นั่งพูดคุยกันนิดนึงนะครับผมว่าคอนเสิร์ตนี้นะฮะจะมียังไงกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะขอเชิญนั่งครับเชิญครับเอาละครับ อยากจะถามนะฮะทางฝั่งของ KBS กันบ้างดีกว่านะฮะเพราะอย่างที่ท่านทราบดีนะครับว่างานมหกรรมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะคือการร่วมมือกันนะครับระหว่าง KBS แล้วก็ JMC Entertainment นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากถามทางฝั่งของ KBS กันก่อนนะฮะว่ามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกศิลปินมาขึ้นเวทีนี้ยังไงกันบ้างครับ
저희 KBS가 태국 공연을 처음 오면서 태국에서 가장 인기 있는 K-POP 스타들의 list up을 해서 저희가 새로운 신인들 중심으로 했는데 지금 오늘 오는 두 팀 외에 이제 15팀이 8월 17일 공연하겠습니다만은 태국에서 가장 인기 있는 그런 아이돌 그룹으로 선정을 했습니다.
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อกี้นี้คือทั้งหมดที่ได้เห็นไปแล้วนะฮะถ้าเกิดน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะฮะแฟนคลับนะฮะชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยสิครับ โอ้โห เยอะมากเยอะมากนะครับเอาละครับถามทางคุณซีกันบ้างดีกว่านะฮะว่าความพิเศษที่จะเกิดขึ้นนะครับผมกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ มีการคาดการณ์นะครับว่าแฟนๆเนี่ยจะถูกใจในระดับไหนครับ
เป็น special stage จากศิลปินที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าศิลปินที่เราได้มาเนี่ยเรามาจาก request ของแฟนคลับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องถูกใจแน่นอน
ครับ
แล้วก็เป็นศิลปินที่กำลังโด่งดังในเกาหลี และต่อไปกำลังจะโด่งดังในเมืองไทย ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะต้องรอกว่าจะได้รับชม เราก็เลยสวนกระแสนำศิลปินตรงนี้มาให้เจอกับทุกคนได้เลย
ครับ
ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ
เรียกว่านะฮะได้กรี๊ดกันสุดเสียงอย่างแน่นอนนะฮะรวมไปถึงได้ฟินกันทั่วหน้าด้วยนะครับผมทีนี้ถามทาง KBS กันบ้างนะครับเพราะได้ข่าวว่าจะมีการบันทึกเทปนะฮะไปออกอากาศด้วยออกอากาศไม่ทราบว่ามีประเทศไหนบ้างครับ
이게 8월 17일 녹화를 하게 되면 한국에서 기본적으로 방영이 되면서 전 세계 88개국을 통해서 방송이 될 예정입니다.
โอ้โหเรียกได้ว่านะฮะได้เห็นกันแทบจะเกือบทั้งโลกแล้วนะครับ 88 ประเทศนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะเอางี้ดีกว่านะครับผมสุดท้ายอยากให้คุณซีพูดถึงภาพรวมของงานแล้วก็ฝากเชิญชวนนะฮะบรรดาพี่ๆเพื่อนๆนะฮะรวมไปถึงฮะสื่อมวลชนที่มาในวันนี้นะครับผมว่าเพราะอะไรฮะแฟน K-POP ถึงห้ามพลาดเวทีนี้โดยเด็ดขาดครับ
โอกาสพิเศษอย่างนี้นะคะ ที่ทุกคนจะได้ดูศิลปินที่ทุกคน request มาด้วยตัวเองเนี่ย หาไม่ได้อย่างนี้จากที่ไหนอีกแล้ว เราจัดให้เต็มที่ขนาดนี้ก็ช่วยมาดูกันด้วยนะคะ
ครับผม
วันที่ 17 สิงหาคมนี้กับศิลปินที่ทุกคนไม่ควรพลาด แล้วก็ special stage ดีๆจากศิลปินด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะฮะวันที่ 17 สิงหาคมนี้นั่นเองนะครับผมว่าแล้วนะฮะตอนนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมคุณซีนะฮะแล้วก็มิสเตอร์โอเชยองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการมอบดอกไม้กันนะครับเดี๋ยวให้คุณซีนะฮะเป็นผู้มอบดอกไม้นะครับให้กับทางฝั่งของมิสเตอร์โอเซยองเลยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนี่คือการร่วมมือกันนะฮะระหว่าง KBS นะฮะแล้วก็ JMC Entertainment นะฮะ อีกรอบนึงขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณสุคนธานามเกาะนะครับ CEO บริษัท JMC Entertainment นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับมิสเตอร์โอเซยองนะครับ Global Korean Wave Center Managing Director นั่นเองนะฮะที่วันนี้มาเป็นเกียรติกับงานของเรานะฮะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณนะครับ เอาละครับผมเรียกว่านะฮะความยิ่งใหญ่ของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะคิวต่อไปนะฮะถึงเรียกว่าเป็นนะฮะตัวแทนนะฮะของศิลปินที่จะขึ้นเวทีแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาฟังความรู้สึกกันดีกว่า พร้อมหรือยังครับน้องๆครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับต้อนรับวง miss A โอเค เอาเป็นว่าสัมภาษณ์ทีละวงกันดีกว่านะฮะขอเสียงกรี๊ดต้อนรับวง miss A กันก่อนเลยครับ
미스 모시겠습니다. 미스 모시겠습니다.
เชิญครับเชิญครับ มาแล้วนะฮะ เชิญเลยครับผม
네, 중간 으로 모실 게요.
ด้านหน้านี้เลยนะฮะ 안녕하세요ก่อนเลยครับ
안녕하세요.
<laughs> สวัสดีด้วยนะครับผมเอาละครับเนื่องจากว่าวันนี้นะฮะน้องๆมากันเยอะมากนะฮะอยากจะถามนิดนึงนะฮะว่าวง miss A นะฮะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ในมหกรรมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
하나, 둘, 셋. Hi, we are Miss A.
สวัสดีค่ะ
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 It's been a while that we've came to Thailand, and we're very excited to see you guys. And it was our third year anniversary a few days ago. So thank you guys so much. We're very happy to see you.
นี่แล้วคิดยังไงบ้างครับวันนี้เห็นเตรียมนะฮะป้ายครบรอบ 3 ปีมาด้วย
사실 저희가 태국에 정말 오랜만에 왔어요. 거의 1년 넘었어요. 그래서 다시 여기 오는 것도 너무 기분이 좋고요. 그리고 또 태국 팬을 오랜만에 뵙는 거 너무 기분이 좋습니다.
นี่เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้นะฮะบรรดาเซเอเนี่ยเตรียมมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับแต่ไม่ใช่แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย miss A อยากจะถามนิดนึงว่ามีการเตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์บนเวทีนี้ไหมครับ
아직 비밀입니다.
คือถ้าเกิดบอกตอนนี้เนี่ยมันจะไม่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ <laughs> เพราะฉะนั้นขออุบไว้ก่อนนะฮะ
네, 기대해 주세요.
ครับผมเอาละครับผมเนื่องจากว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะถือเป็นการรวบรวมนะฮะศิลปินเกาหลีจากหลากหลายค่ายเอาไว้เยอะมากนะฮะและเรียกว่ามากที่สุดด้วยนะฮะบนเวทีเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด miss A มีโอกาสเลือกอยากจะ Special Stage ฮะกับวงไหนครับ
저는 신인분이랑 하고 싶어요.
เอาละฮะสุดท้ายนี้นะฮะอยากจะฝากให้เชิญชวนนะฮะเพื่อนๆนะฮะบรรดาแฟนคลับนะฮะรวมไปถึงน้องๆที่ชื่นชอบนะครับผมให้มานะฮะในมหกรรมคอนเสิร์ตในครั้งนี้มากเป็นที่สุดเลยนะครับ
<laughs> Missy is coming back on August with other hot artists, so you guys have to come, okay?
ครับผมเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีเลยขอเสียงดังๆนะฮะแฟนคลับ miss A นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีคำพูดอีกค่ะ เตรีย
อ๋อมีเตรียมมาด้วยเหรอ
มภาษาไทยมาให้ทุกคนฟังค่ะ
โอ้โห เตรียมมาเซอร์ไพรส์เป็นภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ภาษาไทยค่ะ
Okay.
โอเค
วันนี้ข้าวสวยไหม
สวยเปล่าสวยเปล่า
너무 예쁘대요.
ขอบคุณค่ะ
ชอบเปล่า
네, miss A 종바이.
ขออีกทีครับขออีกทีขออีกทีขออีกที
한 번 만 다시 해주시 겠어요?
ขออีกที
miss A 종바이.
ก่อนจะจากกันนะฮะแน่นอนครับผมวันนี้นะฮะเชื่อว่าไหนๆก็เป็นการครบรอบนะฮะ3 ปีในการเดบิวต์ของวง miss A นะครับน้องๆนะฮะพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่เป็น CA เป็นแฟนของวง miss A มีอะไรอยากจะมาเซอร์ไพรส์นะฮะสาวๆ miss A ด้วยนะครับ
오.
อยากรู้ไหมฮะว่าคืออะไรครับ
아, อยากรู้ค่ะ
네.
อยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมน้องๆพร้อมกันไหมครับ
준비되셨으면
네.
พร้อมแล้วนะครับผมขอเค้กหน่อยครับมาเลย
자, 우리 팬분들이 케이크 를 준비해 주셨어 요.
มาแล้ว นี่ครับผม
와!
เป็นเค้กนะฮะไหนๆก็ครบรอบนะฮะ3 ปีนะครับในการเดบิวต์ของวง
오!
miss A นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาร้อง Happy Birthday พร้อมกันดีไหม
생일 축하 노래 불러드릴게요.
เอาป่ะเอาป่ะเป็นการแบบว่าเฮ้ยครบรอบ3 ปีต้องมีการร้อง Happy Birthday ไหมเอาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเกาหลี
한 국어로 불러드 릴게요.
ภาษาเกาหลี 1 2 3
와, 감사 합니다.
โอเค ขอบคุณครับผมเดี๋ยวให้เป่าเค้กกันก่อนดีกว่าไหมเป่าเค้กไหม
불어주 세요.
มันจะดับแล้วมันจะดับอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนครับ
อธิษฐานค่ะ
하나, 둘, 셋.
โอเค
아, 감사합니다.
감사합니다.
ขอขอบคุณนะครับวง miss A ด้วยนะครับ
감사합니 다.
ขอบคุณนะครับ
오늘 와주셔 서 감사합니다.
ขอบคุณนะครับ감사합니다.